เอ่อ รู้สึกดีใจนะครับที่เห็นกอล์ฟกลับมาได้ เพราะว่าเกมนัดที่แล้ว โอ้โฮ กระแทกเสาค่อนข้างหนักเลยนะฮะ อาการบาดเจ็บดีขึ้น
ดีขึ้นเยอะเลยครับ เพราะว่าเหมือน
อืม
ทีมกายภาพแล้วก็ เอ่อ คุณหมอเหมือนปรึกษากันแล้วว่าแบบ
อืม
คือถ้าขยับเยอะ movement เยอะในช่วงระหว่างซ้อมอะไรเงี้ย
อืม
มันจะทำให้ เจ็บมากขึ้นอะไรเงี้ย ก็เลยเหมือนกับให้ให้สมบูรณ์ที่สุด
อืม
แล้วก็พร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ที่สุดอะไรเงี้ยครับ
อะฮะ ครับ กอล์ฟมองยังไงเกมวันพรุ่งนี้ครับในการเจอทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ก็ผมว่าเราเหมือน สอง ทีมเราเจอกันมันเป็น เอ่อ เกมที่สนุกอยู่แล้วเออหลาย
อืม
ๆ คนรอคอยอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนอยู่ตรงไหนของตารางก็เวลาเจอกันก็สนุกอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
ผมว่าพรุ่งนี้แฟนบอลน่าจะเยอะ ครับ
ครับส่วน ส่วนตัวของพี่ พี่ยังมีความเชื่อมั่นในเรื่องของกอล์ฟนะ หลายคนอาจจะมองว่า เฮ้ย กอล์ฟโอกาสจบสกอร์ไม่คม แต่พี่เชื่อว่าเดี๋ยวมันมาลูกแรกมันจะมา มา ๆ ๆ
ก็พยายามเต็มที่ทุกนัดอะไรเงี้ยครับ
<chuckles>
ฟุตบอลบางทีมัน
อืม
ก็ อย่างว่าครับ วันนี้มันเราพยายามเต็มที่ทุกแมตช์อยู่แล้ว ไม่มีแบบวันไหนแบบทำไม่เต็มที่อะไรเงี้ย แต่ว่าแบบก็แค่รอบางจังหวะที่แบบอาจจะทำได้ดีอะไรเงี้ยก็
อืม
ก็ต้องรอต่อไป
อืม
ผมก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองทุก ๆ ครั้ง ทุกที่ ทุก ๆ โอกาสที่ได้ลงสนามครับ
ครับ ก็ถ้าเกิดใครย้อนกลับไป กอล์ฟก็เคยทำประตูที่นี่ได้ด้วยนะ
<chuckles> ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับ
อืม
พรุ่งนี้ก็ทุกคนน่าจะมุ่งมั่น แล้วก็น้อง ๆ หลาย ๆ คนก็อยากที่จะเล่นเกมนี้ด้วยครับ เพราะว่าหลาย ๆ คนก็แบบอาจจะเป็นเกมแรกของเขาที่ได้เจอ
อืม
เจอบุรีรัมย์ แล้วก็เจอ สถานการณ์ที่น่าจะกดดันจากแฟนบอล อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ฝากอะไรถึงกองเชียร์เมืองทองที่ตามมา ห้าสิบ คน แล้วก็กองเชียร์บุรีรัมย์ เชื่อว่าทุกคนก็ยังรักกอล์ฟอยู่นะ กองเชียร์บุรีรัมย์
ก็คือ สำหรับที่นี่ก็
อืม
มันเป็นที่ที่ผมแบบได้มีโอกาสได้เล่นแบบไทยลีก
อืม ครับ
ครั้งแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ได้เล่นไทยลีกเต็มตัว แล้วก็เหมือนกับเป็น เป็นบ้านของเราด้วยผมก็ยัง
อืม
ยังรักที่นี่เหมือนเดิมอย่างเงี้ย แล้วก็เมืองทองก็เป็น
อืม
เป็นสโมสรแรกที่ให้โอกาสผมได้เป็นนักเตะอาชีพครั้งแรกก็ทั้งสองทีมก็เหมือนกับเป็น
อืม ครับ
คือผมให้เกียรติแล้วก็เคารพทั้งสองทีม
อา
แล้วก็แฟนบอลทั้งสองทีมอยู่แล้วครับพรุ่งนี้ก็เข้ามากันเยอะๆครับน่าจะเป็นเกมที่สนุกครับ
ครับ อา ครับผม รู้สึกว่ากอล์ฟจะซื้อไป ห้าสิบ ใบนะ ญาติเยอะ
<chuckles> เหมา เหมามาทั้งครอบครัว <chuckles> ครับผม
ญาติเยอะ อา โอเคครับถ้าเห็นเต็มสเตเดียมนี่คือญาติกอล์ฟ
ครับผม ครับ ถ้ามีป้ายใช่ไหม <chuckles> ถ้ามีป้าย ครับผม
<laughs> โอเคครับกอล์ฟ
ครับขอบคุณครับ
Thank you ครับ